สวัสดีค่ะ SOMPORN ไพ่ทาโร่ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสบายดีกันทุกๆท่านนะคะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ น่ารักกันมากๆนะคะที่สนับสนุน กันและกันเรื่อยมา วันนี้เหมือนเช่นเคยเจขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ พลังงานโดยรวม อาจจะไม่ตรงกับท่านใดหรืออาจจะตรงกับท่านใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมฟังเพื่อบันเทิงนะคะเนาะ สิ่งไหนไม่ดีไม่ตรงกับใจอย่าเก็บไปใส่ใจทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ มาเช็คดูพลังงานของ คุณกันว่าเป็นยังไงกันวันนี้ ความต้านทานความมีพลังมีอำนาจมีบารมีของคุณ คุณมีภูมิคุ้มกันนะคะเนาะคุณมี ความ ต้านทานคุณมีขอบเขตของคุณคุณกรรม คุณ ตั้งเป้าตั้งแผนของคุณ ว่าไม่ว่าตั้งเป้าตั้งแผนอะไรคุณก็พบความสำเร็จเพราะคุณเป็นคนที่แบบอดทน รอคอย เนี่ยค่ะคุณแบบ มีความแบบ เข้มแข็งมีภูมิคุ้มกันเอาง่ายๆประมาณนั้นแหละค่ะ คุณมีขอบเขตแล้วก็มีแรง บันดาลใจทำได้หลายสิ่งหลายๆอย่างไม่ว่าคุณทำอะไร มาดูกัน โอ้โห ขอตีระฆังหน่อยนะคะเพราะว่า หนึ่งเหรียญคือการเริ่มต้นใหม่ๆโชคลาภข่าวดีด้านการเงินเกิดขึ้นกับคุณการลงทุนการเริ่มต้นความร่ำรวยถึงคุณแล้วณวันนี้ พลังงานของคนที่แบบจะเริ่มต้นความร่ำรวยได้ลาภลอยได้ของมีค่าเกิดขึ้นกับคุณ แปดไม้เท้า คุณขาคุณมีความโชคดีแปดไม้เท้ามีโอกาสจับงานได้หลายอย่างหลายด้านเกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศงานต่างชาติระบบวางแผนของคุณงานการงานของคุณเติบโตมากกว่าที่ผ่านมามีเหตุ การเรื่องดีๆเกิดขึ้นแบบ กระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวมีโชคด้านการงานเกิดขึ้นแบบฟุกๆนะคะ ความสำเร็จเกิดขึ้นแบบรวดเร็ว งานมั่นคง ประมาณนั้นแหละค่ะเนี่ย เพราะคุณมี ภูมิคุ้มกัน แล้วก็ The Moon The Moon สิ่งที่คุณลังเลสับสนรอคอย ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณมีเสน่ห์ด้วยนะคะ เสน่ห์ดึงดูดความร่ำรวยมั่งคั่งและความการเงินของคุณ คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูด สิ่งที่คุณไม่สบายใจกังวลใจไม่ว่าเรื่องอะไร คุณมีความอดทน มีมานะ มีความภาคเพียรพยายามของคุณ จนพบความสำเร็จแล้วนะคะ คุณตั้งแผนตั้งเป้าไว้นะคะ คุณนักประชุมวางแผนจริงๆ เป็นคนที่แบบเก่ง เป็นช่างออกแบบนักวิศวกร เป็นคนเก่งมีพรสวรรค์ เรื่องงานโดดเด่นมากนะคะ การเจริญเติบโต การประชุมวางแผนมีความเชี่ยวชาญ การลงมือทำ มีโชคด้านการเงินเกิดขึ้นกับคุณ การเจรจามีเสน่ห์มากช่วงนี้นะคะ เกิดโชคลาภ เงินทองคล่องตัว จากงานพิเศษมีโชคเรื่องงานฟุกๆเกิดขึ้นกับคุณประมาณนั้นแหละค่ะ โอ้โห ความใจบุญใจดีของคุณจริงๆนะคะคุณค่ะ 6 เหรียญ บ่งบอกว่า จิตใจดี ใจบุญมีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่น หรือได้รับความช่วยเหลือจาก ผู้มีน้ำใจ จะมีคน คอย support คุณอยู่เบื้องหลัง เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณ เพราะคุณเป็นคนดี มีน้ำใจ มีมนุษยสัมพันธ์ดีกับผู้อื่น ได้รับมรดกได้ ช่วงนี้คุณจะใช้เงินเก่ง เพราะว่าคุณ สิ่งของที่คุณต้องใช้ต้องจ่าย นั่นแหละค่ะ คุณมีเงินฟุกๆเข้ามา มีข่าวดีด้านการเงิน อยากทำอะไรก็ได้ทำ เป็นที่ปรึกษาด้านการเงินก็ได้ ทำงานราชการหรือธนาคารก็ได้ รักความถูกต้องเป็นธรรม คุณจะได้ดึงดูดคนที่แบบ พลังงานของคุณเลิศอะ ตัวตนเขาแบบ คุณเข้มแข็งนะคะเนาะ คุณมีพลังที่เข้มแข็ง คุณดูพลังของคุณ แล้วเนี่ยค่ะ เกมไม่เปิดเพิ่มแล้วนะคะเนาะ เพราะว่าพลังงานดีดีมาก ใครที่จะ take action เข้ามา หาคุณเร็วๆนี้ ใคร ที่จะเข้ามา take action ใน ใครที่จะ take action เข้ามาหาคุณมาดู ใครกัน มาดูกัน คนที่จะ take action กำลังประชุมวางแผนอยู่ กำลังจะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณ ไม่ว่าด้านงานด้าน เพราะคุณมีเสน่ห์ใครที่จะ take action เพราะ คุณมีเสน่ห์ดึงดูด คุณมีเสน่ห์ดึงดูดใครเข้ามาในชีวิตของคุณมาดูกัน เขาเป็นใคร โอ้โห เป็นคนที่แบบ ความนิ่งของเขานะคะเนาะ ธาตุลมตุลกุลมิถุน ความนิ่งของเขาทำให้เขาแบบ หรือเขาอาจจะไม่สบาย เหนื่อยกาย เหนื่อยใจ กำลังคิดถึงคุณก็ได้นะคะเนาะ งานมีอุปสรรค งานหยุดนิ่ง เขาอยู่ในพื้นที่ของตนเอง ไม่อยากจะรับรู้อะไร อะไรจะเกิดก็ให้ ปล่อยให้เป็นไปตามกาลเวลา หยุดนิ่ง กับปัญหาที่จะเข้ามา เป็นคนที่แบบ อยู่เป็นนิ่งเป็นประมาณนั้นล่ะค่ะ มาดูกัน คุณกับเขาหรือนิ่งกัน โอ้ เขาคนนี้ กำลังเครียดหนักนะคะเนาะ เรื่องของคุณ เขาอาจจะไม่สบายก็ได้นะคะเนาะ ที่ผ่านมาคิดหนักคิดเยอะคิดมากแล้วนิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เขาก็ได้แบบ คนนี้แบบธาตุลมตุลกุลมิถุน โอ้โห ขัดแย้ง การงานของเขามีแบบผู้คน แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันในผลงาน เอามาดูกันก่อน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โอ้โห แต่เขาเป็นคนที่ผู้หญิงที่แบบเก่ง มีภูมิคุ้มกัน มีแรงบันดาลใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาสามารถแก้ไขได้ แต่ให้ ถ้าสมมติว่าคุณรู้จักกับเขาอยู่ก็ให้แบบ เอาเป็นว่าให้กำลังใจกันและกันนะคะเนาะ เป็นคนที่เขาเป็นคนเก่ง มีไหวพริบ ถ้าสมมติมีปัญหาอะไรเขาก็พยายามนิ่ง พยายามเงียบทุกๆคนนะคะ วันหนึ่งก็อาจจะแบบล้มหมอนนอนเสื่อแบบไม่สบาย เป็นไข้หวัดธรรมดาประมาณนั้นแหละค่ะ แล้วผู้คนก็แบบไม่เห็นด้วยในการแบบก็มีมั่งนะคะ หลายกลุ่มหลายหลากหลายไอเดีย แต่เขาก็สามารถทำงานเข้ากว่าเขาจะมาถึงจุดนี้นะคะเนาะ เป็นคนที่แบบฝ่าฟันอุปสรรคสู้นะคะ เขาต้องเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด เพราะเป็นคนที่แบบ เก่งในเรื่องการงาน ถ้ายอมหักไม่ยอมงอจริงๆ เขารู้จักป้องกันตนเอง ไม่ว่าใครก็ ถ้าเขาอ่อนแอเกินไปอาจจะแบบ มีพลังป้องกันตนเอง บางทีบางครั้งเขาก็ไม่มั่นใจแบบในการตัดสินใจเขาก็ได้ ความที่คุณมีเสน่ห์ อาจจะแบบ มี ใครสักคนไม่เห็นแบบ เรื่องที่แบบคุณจะเข้ามาช่วยอุปถัมภ์ เขาอาจจะเข้ามาช่วยอุปถัมภ์คุณ มาดูกัน เขาคนนี้แบบ คิดกับคุณดีนะคะเนาะ โอเค The Lover ออกมาเขารักคุณค่ะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ เขาคนนี้รักคุณ The Devil รักแบบเสพติดคลั่งไคล้ลุ่มหลงด้วยนะ อารมณ์เขาค่อนข้างที่แบบ โอเค ของคุณ3เหรียญ โอเค โอเค พลังงานของเขาวันนี้ 6เหรียญ ต่างคนต่างเป็นคนที่ใจบุญใจดี เป็นคนที่ อยู่ในพื้นที่ของตนเอง รักตนเอง แล้วก็เป็น คนที่รักครอบครัว เป็นคนเก่งคนหนึ่ง กว่าเขาจะผ่าน บททดสอบของเขานะคะเนาะ เจอทุกๆอย่างทุกๆแบบมา เขาเป็นคนเก่ง เนี่ย ราชินีดาบ แล้วก็ แต่พูดถึงเขาเป็นคนที่แบบว่ารักครอบครัวให้ความอบอุ่นกับครอบครัว แต่ถ้าสมมติว่าใครที่จะมาเอารัดเอาเปรียบเขา เขาจะ ปกป้องตนเอง ดูแลตนเอง คุ้มครอง เขาคนนี้จะเข้ามาปกป้อง เทคแคร์ดูแลคุณ ประมาณนั้นล่ะค่ะ เพราะเขาได้ผ่านบททดสอบเยอะแยะมากมาย ผ่านร้อนผ่านหนาวมา พอมาเจอคุณ เขาก็คงคิดว่าคุณคล้ายๆกันกับเขา เขาหลงเสน่ห์คุณ คุณมีเสน่ห์ดึงดูดเขาคนนี้ เขาเสพติดคุณ แล้วอารมณ์ของเขา บางทีบางครั้งไม่ได้ดั่งใจเขา เขาพยายามปรับสภาพแบบ อารมณ์เขาอยู่ว่า จะยังไง เนี่ยค่ะ มีใครสักคน จะให้โอกาสคุณทางด้านการงาน สองไม้เท้าคือเซ็นสัญญา ได้ใกล้ชิดผู้บริหาร เขาประชุมวางแผนอยู่ เขากำลังแบบเกิดอาการคิดถึงคุณ อยากจะช่วยเหลือ เพราะเขาเป็นคนที่ใจบุญใจดีเหมือนกันกับคุณ คุณอาจจะเป็น คนที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ไม่ใช่แต่เฉพาะด้านความรักนะคะเนาะ ดึงดูดคู่คนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณ ถ้าคุณเป็นคนที่แบบมีน้ำใจ จิตใจดีใจบุญอยู่แล้วนะคะ สร้างบุญสร้างบารมีของคุณมา ปิดทองหลังพระมาก็ได้ หรือทำงานแบบ นักประชุมวางแผนอยู่เบื้องหลังก็ได้ ทำอะไรก็ได้เนี่ยค่ะ หรือทำบุญแบบลับๆแบบแต่คุณทำทุกเดือนไม่ให้ขาดก็ได้เนี่ยค่ะ ไม่มีใครรู้นั่นแหละค่ะผลบุญ ถึงไม่มีใครรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล อยู่ล้อมรอบตัวคุณ ท่านรักคุณ ท่านเมตตาคุณ ท่านจะดึงดูด สิ่งดีๆ ช่วงนี้ถ้าสมมุติว่า ได้ยินอะไรใครแบบ ถ้า The Moon นะคะถ้าสมมติว่าได้พยายามประคับประคองอยู่ในจุดศูนย์กลางนะคะเนาะ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปก็มีมั่งละค่ะบททดสอบบางทีบางครั้งจะมีใครสักคนซุบซิบนินทาแต่คุณก็สามารถประคับประคองได้คิดในแง่ดีเอาค่ะ ไม่มีใครผิดใครถูกหรอกค่ะไม่มีใครเดี๋ยวเขาก็แบบว่าเลิกเองถ้าเรา พยายามตั้งสติถ้าสมมุติว่าเราไปตอบโต้ยิ่งบานปลายนะคะต้องเงียบนิ่งเท่านั้นที่จะแบบชนะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องไปปล่อยให้สถานการณ์คลี่คลายไปตามกาลเวลาเหมือนกับเขามีประสบการณ์เขามีใครสักคนเสพติดคุณหลงเสน่ห์คุณ จะฝ่าฟันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณมาครอบครองรอจังหวะรอคอยวันที่จะได้เจอคุณเขาเป็นคนดีคนหนึ่งจะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีการงานจะเข้ามาเสนองานให้คุณก็ได้ถ้าคุณเป็นคนใจบุญใจดีใจกว้างนักประชุมเข้ากับผู้คนได้ง่ายนะคะการงานการเงินของคุณคุณอาจจะได้เงินก้อนมาแบบ ฟุกๆอาจจะมีใครสักคนอยากจะให้คุณไปทำงานช่วยแล้วก็มอบเงินก้อนให้คุณคุณจะได้ปลดหนี้ปลดสินคุณจะได้แบบ เป็นเศรษฐีใหม่คนเราชีวิตคนเราไม่แน่ไม่นอนอ่านตามไพ่เนี่ยค่ะ คุณฝันอยากได้อะไรคะอยากได้ อะไรสิ่งที่แบบคุณต้องการในทางโลกคุณก็จะได้ประมาณนั่นแหละค่ะ หนึ่งเหรียญออกมาคือ เศรษฐีใหม่มาถึงคุณแล้วนะคะ พลังงานของคนคนนี้เขามีประสบการณ์ชีวิตสูงเยอะแยะมากมายธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำพิจิกมีนกรกฎธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมตุลกุลมิถุนมาครบทุกธาตุ กว่าเขาจะ ผ่านมาถึงจุดนี้เขาเป็นคนที่แบบ ความดีงามของเขาแล้วค่ะเนาะ คุ้มครองปกปักรักษาอาจจะอายุเยอะแต่หน้าเด็กก็ได้ประมาณนั้นแหละค่ะเขาไม่ยอมคนเพราะ ถ้าเขาอ่อนแอ ข้างในเขาลึกๆเป็นคนใจดีแต่ถ้าสมมติว่าอันไหนที่ไม่ใช่เขาก็ต้องจะต่อสู้เพื่อป้องกันตนเองเพราะราชินี ดาบ ยกดาบชูแบบ ห้ามล้ำเส้นเขาประมาณนั้นแหละค่ะถ้าสมมติว่าคุณ ถ้าเขาได้ตกหลุมรักคุณ ลุ่มหลงคุณ เพราะเขาคิดว่าคุณเป็นคู่ของเขา ใจบุญใจดีเหมือนกันชอบช่วยเหลือผู้คนเหมือนกันเนี่ยค่ะงานที่แบบ สองไม้เท้านี่บ่งบอกคือ เขามองการไกล จะมอบงานหางานให้คุณทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศโดดเด่น ทำงานเป็นทีม คุณจะได้เซ็นสัญญา การเซ็นสัญญาสำเร็จ เพราะคุณจะมีกฎแรงดึงดูด มีเสน่ห์ดึงดูดการเงินการงานเข้ามา คุณจะได้รับผิดชอบในตำแหน่งที่แบบสูงขึ้น ได้ใกล้ชิดผู้บริหารเกิดขึ้นประมาณนั้นล่ะค่ะ สี่เหรียญ เงินทอง ล้อมรอบตัวคุณเลยนะคะ ถ้าท่านชายมา คุณจะได้เจอผู้หญิงที่แบบเข้มแข็ง มีความเก่งความสามารถ แล้วก็เป็นแม่ที่แบบ รักครอบครัว ให้ความอบอุ่นกับครอบครัวเป็นหลักประมาณนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง เป็นผู้หญิงที่เก่ง ให้ความอบอุ่นกับครอบครัวเป็นหลัก เป็นคนใจดี ใจบุญมาก คุณกับเขาเหมาะสมกัน ขอบทสรุป ขอบทสรุปนะคะ ขอบทสรุป บทสรุป โอเค เขาจะ take action จริงๆ โอ้โห บทสรุป The Sun ออกมา คุณค่ะ คุณกับเขา ถึงยังไงก็หนีกันไม่พ้น ถ้าสมมติว่าคุณเป็นคู่กันกับเขาประมาณ ขอตีระฆังหน่อย เพราะว่า 8 เหรียญ คุณกับเขาจะสร้างอนาคตไปด้วยกัน เกื้อหนุนจุนเจือกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน เป็น The Sun พบแสงสว่าง พบความเจริญรุ่งเรือง การ take action ครั้งนี้นำมาซึ่งความสำเร็จ The Sun มา ใบสุดท้ายคือบ่งบอกว่า ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไร เขาจะไม่ย่อท้อ เขาจะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่า เขา หลงเสน่ห์คุณ เขาอยากจะเข้ามาช่วยเหลือคุณในด้านการทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เขาเป็นคนใจดีอยู่แล้วนะคะ เขามีเพียบพร้อมอยู่แล้วนะคะ ด้วยถ้าสมมติว่าเขาเป็นคนที่ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือผู้คน งานแบบงานกุศล งานอะไรก็ได้ที่แบบงานราชการ เขาเป็นคนที่แบบไม่ย่อท้อฝ่าฟันอุปสรรค ถ้าเขาตกหลุมรักคุณ ถ้าเขา อยาก เข้ามาขายขนมจีบคุณ เขาก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรค เขาไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค พบความสำเร็จไพ่ชนะอุปสรรค ไพ่เจริญรุ่งเรือง มีชื่อเสียง สิ่งที่คุณไม่สบายใจ กังวลใจทุกข์ใจ เขาคนนี้จะเข้ามาฝ่าฟันอุปสรรค เขาจะช่วยเหลือคุณ ไม่ว่าใครก็จะเข้ามาแบบตอแย มารบกวนมาทำร้ายจิตใจคุณไม่ได้อีกต่อไป ถ้าเขารู้เขาพร้อมที่จะปกป้องคุณ take care คุณ คนคนนี้เอาจริงเอาจังดูท่าทางของเขาอัศวินดาบ อัศวินดาบคือความแบบ เขาเป็นคน เขาเป็นคนที่แบบ ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาอุปสรรค ถ้าสมมติมีศัตรู แต่เขาก็สามารถจัดการทำทุกอย่างให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยตัวเอง ความมุ่งมั่นดุดันของเขา กล้าหาญของเขา เข้มแข็งของเขา บางทีบางครั้ง บางครั้งเขาก็ไม่รอบคอบเหมือนกัน อารมณ์ของเขาใจร้อนนะ คนคนนี้นะคะ แต่ความใจร้อนใจนั่นของคุณนะคะ เสน่ห์ของคุณทำให้เขาแบบเย็นลง เนี่ย สิงโตเจ้าป่าดูท่าทางของเขาเมื่อวันอาทิตย์ด้วยนะคะเนาะ ราศีสิงห์ก็ได้ แต่เป็นคนที่แบบขยันมาก รวยด้วยสองมือของตนเอง สร้างตนเองด้วย สร้างตนเองรวยด้วยสองมือของตนเอง ขยัน แล้วเขาก็ไม่เห็นคุณเป็นคนที่แบบเหมาะสมกับเขาประมาณนั้นแหละค่ะ อาจจะแบบชีวิตของเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแยะมากมาย พอมาเจอคุณ อยากจะหยุดอยู่ที่คุณถึงเวลาคุณกับเขา คุณกับเขาจะมาเติมเต็มให้กัน ไม่ว่าอะไรเขาจะฝ่าฟัน เขาจะทำเพื่อคุณ ช่วยเหลือเกื้อหนุนจุนเจือคุณ ถ้าใครสักคนมาตกหลุมรักคุณสัก คนเขาพร้อมที่จะดูแล take care คุณ ประมาณนั้นละค่ะ ความรักไม่มีใครผิดใครถูก ถ้าสมมติว่าเราเหมือนกันรักใครสักคน เราก็พร้อมที่จะปกป้อง take care ดูแล ห่วงใยกันและกันเป็นความรักที่ดี The Sun ออกมา Strength ออกมาเป็นพลังงาน เขาจะยอมคุณ เพราะเขารักคุณรักมากเหลือเกิน มาดู ดูแล สุขภาพนะคะเนาะ เด็กเก๋ก็เป็นหวัด ปลดปล่อยตนเอง ความน่ารักความอ้อล้อของคุณโอแต่งงานวันนี้ มีใครสักคนโอ๊ย กราบขออภัยนะคะ ขอโทษ เขาตกหลุมรักคุณ เขาเสน่หาคุณ พร้อมที่อยากจะบั้นปลายชีวิตเขาอยากจะแต่งงานกับคุณ จริงๆวันนี้ เพราะว่า ไพ่เขาออกมาการแต่งงาน แสดงว่าเขาคิดไว้แล้วนะคะ เขาเจอคนที่ใช่แล้ว เพราะคุณน่ารัก ไม่มีใครที่จะไม่รักคุณหรอกค่ะ เพราะถ้าคุณความขี้เล่นของคุณ นั่นแหละค่ะทำให้เขาแบบหลงเสน่ห์คุณตกหลุมรักคุณ แล้วก็ เพราะคุณอยู่ได้แบบมีความสุข ปลดปล่อยตนเอง แล้วความขี้เล่นความน่ารักของคุณเป็นคนที่แบบอัธยาศัยดี เป็นคนที่ไม่ย่อท้ออุปสรรคยอมหักไม่ยอมงอ เป็นคนที่แบบ กล้าได้กล้าเสีย เป็นคนเขามัก เขาชอบคนแบบคุณ เขามักก็ฉันพูด ตกอีสานอย่างแล้วนะคะ ขออภัย เอาเป็นว่า เขาคนนี้ ลุ่มหลงตกหลุมรักคุณ คิดไว้แล้วว่าอยากจะแต่งงานกับคุณ ประมาณนั้นนะคะกราบขออภัยนะคะ ถ้าพูด กลับไปกลับมา ก็ขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกๆท่านค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ โชคดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ